สวัสดีจ้าพ่อแม่พี่น้อง ฟังเสียงพ่อแม่พี่น้อง ฟังเสียง Enjoy Lifestyle in Denmark พ่อแม่พี่น้องพูดโอ้ฝนตกใส่หัวพ่อแม่พี่น้องมาพ่อเฮ็ดเพิ่งเลือดดอกบางไงนึงมาเบิ่งกันเลยจ้ะ โอ้ย อันมื้อนี้ฝนตก อันเว้ากันกับน้องว่าบ่ออกป่าแต่ว่าสันน้องว่าเจ้าก็ขึ้นไปสำรวจป่ายายลำดวนเนี่ยพะนะ เฮ้ย เฮ็ดกับคงกับเขาวไอ้ที่แล้วแล้วคือจังส่องแดดออกพามาหอดป่าพ่อแม่พี่น้องเอ้ยฝนตกค่ำหัวซ้ำแต่ว่านี่มาพ่อนี่เฮ็ดอันเพิ่งเลือดดอกบางไงมาเบิ่งกันเลยจ้ะโอ้ยหนาวเด้บัดเทนี้พ่อแม่พี่น้องเอ้ย เบิ่งแหน่พุ่นน่ะ ขึ้นมาปุ๊บกับพ่อจังสี่ก็ชื่นใจอยู่เด้พุ่นน่ะดอกบักใหญ่บักเตนึงพ่อแม่พี่น้องเอ้ยจังสี่มันจังคักเนาะ อุ้ยอ้าวฝนก็ตกใส่จอยเปียกคักๆแล้วบัดทีนี้ พุ่นน่ะ ป๊าดมามามาดอกแรกแหกมานพ่อแม่พี่น้องเอ้ยฝนก็ตกใส่บัดทีนี้เอาแหกทั้งฝนแหกทั้งเห็ดบัดทีนี้เอารถเอามันคักๆชีวิตนี่ อย่าใส่มันเด่นขาดได้เกินเอามันเต็มสติงไปเลย ไปจ้าไปหาตัวพ่อแม่พี่น้องเอ้ย ว้ายไปทางใดล่ะบัดทีนี้ฝนตกซ้ำหัวล่ะบัดทีนี้ เฮ้ย พ่อได้เล่มบ่ล่ะพ่อแม่พี่น้องพุ่นน่ะ เฮ็ดดำจ้ะเฮ็ดดำพุ่น ฝนตกฟ้าร้องกะบ่ย่าน ย่านแต่บ่ได้เข้าป่า เฮ้ย ย่านพวกเจ้าเหงาบ่แม่นหยังดอก พามาเข้าป่าจ้ะพ่อแม่พี่น้องเอา ลมแหกเด้อบ่ล่ะโอ้ยลมแรงอีกแล้วพ่อแม่พี่น้องเอ้ย อืม ยังได้เล่มอยู่ พี่น่ะอยู่ในพี่ เห็นนำบ่ล่ะจ้ะพ่อแม่พี่น้องเอ้ยได้ยินนำบ่เนาะเนาะอดเอาเด้อจ้าเด้อ จะจอยก็ยังอดเอา <laughs> ไปจ้ะไปหาหม่องมันมีพุ่นไป พุ่น เสียงลมดังดังเด้อพ่อแม่พี่น้องเด้อ โอ้โหพุ่นน่ะ สวยงามอีกแล้ว สวยงามอีกแล้ว คือสิบ่ได้พาตัดขาดอกเด้อพี่พ่อแม่พี่น้องเดี๋ยวพาเข้าบ้านพุ่นละพุ่นน่ะ ฝนมันสิตกใส่เบ้าตามันหยังดอก ใส่ขุมตาไปหาต่อจ้า ว้ายพ่อแม่พี่น้อง มาดูอะไรนี่ พุ่นน่ะ นางงามของป่ามีอีกบ่คะ โอ้ยพ่อแม่พี่น้องมาเด้อมาเด้อมาเด้อพุ่นน่ะ เฮ็ดผึ่งหวานจ้ะเฮ็ดผึ่งหวาน โอ้ยตั้งตูดปวดว้ายสวยอีกต่างหาก สวยงามอีกต่างหากจ้า ว้าย อู้ยเธอโชคดีโชคดีค่ะโชคดี อือหือ เลิศจ้ะเลิศเลิศเลิศโอ้ย ไปไปจับไปหาตัวปิดไว้ตั้งโคดตูดปวดอยู่ มีอีกบ่จ้ามีอีกบ่ มีอีกบ่คะอันนี้คืออะไร อันนี้คือคนไม้ หาตัวจ้ะพ่อแม่พี่น้องโอ้ยดอกเดียวก็เลิศแล้วจ้ะ พ่อแม่พี่น้อง <laughs> โอ้ย เห็ดเพิงหวานเห็ดเพิงหวานเอาอีกแล้วเห็ดเพิงหวานจะเห็ดเพิงหวานโอ้ยพุ่น ไม่มันนี่คักบอปัจจนี่เป็นจังใดพ่อแม่พี่น้องจ้าเป็นจังใด เลือดบ่คาเลือดบ่ พุ่นน่ะเอ้ยขอถ่ายรูปกันเด้อจ้าเด้อ ฟัง พุ่นน่ะว้ายเพิ่นลักออกเสร็จแล้วอีแม่ก็มึงดู โอ้โหพ่อแม่พี่น้อง พุ่นน่ะ สวยจะสวยอ่ะปิดไว้เกิดขึ้นมาอีกแล้วจ้าเด้อ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ลูกเอาเสือเอายังเพิ่นออกจังหน่อยกัน ยัดลงไป โอ้โหเบิ่งเบิ่งเบิ่ง อือหือพ่อแม่พี่น้อง <laughs> แค่นี้ใจก็ปลื้มแล้ว โอ้ยสุดยอดอีหลีมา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 ไปหาตัวจ้ะโอ้ย ดีใจเอ้ยดีใจจังจอยเอ้ยได้สองดอกแล้วพ่อแม่พี่น้องปุ่นน่ะ นี่ก็เฮ็ดผึ่งเลือดก็ใช้ย่อยเสมอดอกบ่แง่บักเตปุ่นน่ะเอ้ยปุ่นน่ะแค่นี้ก็เลิศแล้วจ้ะไปหาตัวจ้ะพ่อแม่พี่น้อง สาธุพ่ออีกเด้อจ้ะเด้อ นี่พ่อแม่พี่น้อง มาเจออีกแล้วอีกดอกหนึ่งแล้วปุ่นน่ะ เห็ดผึ่งหวานจ้ะเห็ดผึ่งหวาน <laughs> ปุ่นน่ะเห็ดผึ่งหวานปลายายลำดวนนะจ้ะเด้อ โอ้ยดีนะ ดีนะที่น้องบอกให้มาสำรวจป่ามื้อนี่ เห็นบ่พุ่นน่ะแข็งปังเลยพ่อแม่พี่น้องเลย เลิศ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  โอ้ย คักคักอยู่ ดีใจแล้วจ้าดีใจแล้วได้หน่อยได้หลายก็ดีใจแล้วจ้าพ่อแม่พี่น้องไปไปไปหาตัว ว่ามันสิได้อีกบ่ ย่างเลาะน้ำมูนี่แหละเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะ เพื่อพ่ออีกแม่จ้ะ เอา เอา เท่าแล้วเธอ อันนี้เห็ดผึ่งขาลายเด้อจ้าเด้อเห็ดผึ่งขาลายพ่อแม่พี่น้องโอ้ยพี่น่ะ เห็นบ่พี่น่ะ หืม ดอกผึ่งกระเทาแล้ว อ่อนๆจ้าอ่อนๆสุด แกงขมๆสุดแซ่บๆ โอ้ยพี่น่ะ เห็ดผึ่งขาลายอือหักเกาะเลย อืม จ้าอีกดอกหนึ่ง โอ้ยพ่อแม่พี่น้องเลย พี่น่ะพี่น่ะ พี่น่ะ อืม ใส่อีกดอกหนึ่งพี่ ได้ปะคะ โอ้เท่าจ้ะบ่เอาจ้ะ มันเช่าแล้ว พี่อีกดอกหนึ่งพุ่น ตั้งสง่างามอลามอลาม อืม ออกไหม มานอนกินยังเธอนี่กินแซ่บกินนัวขนาด มีอีกบ่คะ เบิ่งใส่กันเด้อจ้ะพ่อแม่พี่น้องอู้ยแม่นว่าพุ่นทางพุ่น ทางนั้นเท่า ดูดอกนั้นสิ อันนี้เอาได้ปะคะ โอ้ยเห็ดเพิ่งคาราย โอ้ได้จ้ะได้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  หรือสแมนเตนจ้ะ ได้จ้ะได้ได้ได้พุ่น โอ้โห ได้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  พุ่นสารพัดเห็ดสิได้จ้ะพ่อแม่พี่น้องเอ้ยเห็นอีกบ่ล่ะ <coughs> แนมเสียจอยเด้อ ข้อแหบข้อแห้งเราบ่ได้กินน้ำโดนแล้ว หลายชั่วโมงเลยจ้ะ เห็นอีกบ่จ้าเห็นอีกบ่ คือสิหมดแล้วเนาะ ฮะ เดี๋ยวดอกหนึ่งแม่นบ่นี่ <laughs> ตาตาดีได้ตาร้ายก็ได้พะนะ ได้ทุกตาเนาะจ้ะเนาะ อืม สันตัวพ่อแม่พี่น้อง เอ้ยอึดแต่แนวสิได้เฮ็ดน่ะ เฮ็ดเพิงหวานก็ได้เฮ็ดเพิงเลือดก็ได้เฮ็ดเพิงขาลายก็ได้เลือดขนาด อืมพี่อีกดอกหนึ่ง กำลังอ่อนๆเลยจ้า เห็นบ่พุ่น แม่นบ่ดอกนั้นโอ้ดอกนั้นก็แม่นพ่อแม่พี่น้อง แม่นจ้ะแม่น สีเดียวกันกับใบไม้เธอคิดแล้วเว้ยอ้าวกบเขียดก็อยากเข้า กล่องน้ำกัน โอ้ขึ้นมาไหมเธอขึ้นมาไหม โอ้ขาขาดซ้ำพ่อแม่พี่น้องเออเอาไป ขาดเป็นเป็นเสื้อเป็นแนวทาอยู่นี่ละปีหน้าสิได้เกิดขึ้นมาอีกพุ่นน่ะ อู้หูดอกนี้เลือดสแมนเตนจ้ะพ่อแม่พี่น้องเอ้ยพุ่นน่ะ <laughs> พี่น้องอีกดอกหนึ่งได้บ่คะ เธอเฒ่าแล้วไปอุ้ยนี่นี่นี่ เกือบบ่เห็น แม่มันเกือบบ่เห็นบ่ <laughs> นิดหน่อยแม่แม่นี่แหละค่ะเธอเอ้ยอันนี้ล่ะคะ อันนี้แก่แล้ว เธออยู่นี่จ้ะเธออยู่นี่ มาพออีกแล้วมาพออีกแล้วพ่อแม่พี่น้องว่าน่ะ <laughs> ว้ายเห็ดเพิงหวานเห็ดเพิงหวาน เห็ดเพิงหวานพ่อแม่พี่น้องพี่ได้อีกดอกหนึงเพี่ย ว้ายเว้ย <laughs> โอ้ยเสียงก็จะเปลี่ยนไปเป็นพี่บ้านี่แล้วจ้ะเมื่อเจอเห็ดผึ้งหวานพุ่นน่ะโอ้ยพุ่นน่ะ อุ้ยเลิศจะเลิศเลิศเลิศพ่อแม่พี่น้องเอ้ย มาเด้อมาเด้อมาเด้อ ฝนตกเพนละออกซะแล้ว ว้าย พุ่นน่ะ อือหือเอา เอาหักเอา เหี่ยวพะลงพ่อแม่พี่น้อง ว้าย ว้ายนุ่มมาดูดอกนี้จ้ะ ว้ายพวกเจ้าเอ้ย เจอแล้วมีความสุขแค่มื้อนี้นะงัดขึ้นมาดอกนี้โอ้ยขาแข็งปังเลย โอ้ยเลิศจ้ะเลิศเลิศเลิศ เดี๋ยวเลิศแล้วเลิศแล้วเลิศแล้ว อือหือ what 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 <laughs> โอ้ จะปลื้มพ่อแม่พี่น้องเลยไปไป เบิ่งอีกไปหาเบิ่งอีกว่ามันมีอีกปะว้าย ก็ได้แล้วก็ได้แล้วก็ได้เฮ็ดแล้วพุ่นน่ะโอ้ยไปหาต่อจ้า เป็นจังไดพ่อแม่พี่น้อง โอ้พี่ดอกหนึงดอกนึงอยู่ข้างในกระตาพี่พ่อแม่พี่น้องจ้าพุ่นน่ะสุดยอดปะโอ้ยอย่าฝ่าเฮียเด้อพี่อีกดอกหนึง พี่ <laughs> เป็นจังไดพวกเจ้าว่าหนึ่งดอกสองดอกห้าดอกนี่ก็เลิศแล้วจ้ะพ่อแม่พี่น้องหกกับดอกหน่อยดอกนี้เนาะ สุดยอดอีหลีจ้ะแค่นี้จ้ะก็ ฟีนแล้วพ่อแม่พี่น้องจ้ะได้ขึ้นมาสำรวจป่าได้ซ้ำนี่ก็เอาจ้ะเลิศอีหลีแค่นี้ก็ เลิศสุดๆแล้ว มามาสิพาตัดขาจังหน่อยเด้อจ้ะพ่อแม่พี่น้องเอ้ยโอ้โห นึกว่าสิบ่มีให้ได้เก็บแล้วพ่อแม่พี่น้องเอ้ย คือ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 เลิศสแมนแตนคักแท้จ้าพุ่นน่ะโอ้โห โอ้ยคิดฮอดมาดามเฮ็ดเด้ ดีนะที่น้องบอกให้เอื้อยมาสำรวจป่าพ่อแม่พี่น้องโชคหมานอีหลีจ้ะอันหาดอกนี่ก็มีแต่ดอกใหญ่ๆแกงอิ่มพุ่นเด้อสิบอกให้เด้อจ้ะเด้อ เมื่อกี้ยางมาซองมึงเห็ดดำอันนั้นท่อนปลายเข็มนี่แหละพ่อแม่พี่น้องมามาจ้ะสิพาตัดขาเห็ดจ้ะพ่อแม่พี่น้องจ้ะโอ้โห เลสแมนตันพี่เห็ดผึ่งเลือดของเฮาสองดอกนี่ก็ใช่ย่อยสักที่ไหนล่ะพ่อแม่พี่น้องสองดอกนี่ก็เลือดจ้ะพุ่น ดอกบักใหญ่บักเตเนาะ นี่ มามา นี่ก็เห็ดดำของเฮา พอดีล่ะไปแกงไปนั่นใส่กันพ่อแม่พี่น้องเอ้ย <coughs> ลมแห้งนี่เด้อจ้ะเด้อเดี๋ยวจ้ะสิพาเมียแล้ว แล้วอัน ตัดขาเห็ดจ้ะก็สิพาเมื่อแล้วจ้ะพ่อแม่พี่น้องเดี๋ยวเอากล่องลงต่ำๆก่อนเดี๋ยวพวกเจ้าไปเห็นเห็ด พี่แล้วมาพี่เห็ดนะ เป็นนะ อือหือ เปิดซะแม่นเต็นอีดีจอยเอ้ย แค่นี้จอยก็ภูมิใจแล้วพ่อแม่พี่น้องจ้ะ ฉันมาสำรวจป่า ได้เห็ดไปกิน แค่ตัวบ้านเอาอันทิมข้าปลาเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะ แค่นี้ก็เลิศแล้ว มามามาตัดขากันโอ้ย พูด บ่มีการเน่าเลยแข็งปัง เหลืองซื่อๆ ลมแห้งนี่เลยจ้ะพ่อแม่พี่น้องอันมื้อนี้เขาเจ้าว่ามันสิเป็นมีพายุเข้า อันนั้นผู้ใดมีของอีหยังอยู่ข้างนอกให้เก็บให้เมียนให้มันเรียบร้อยเดี๋ยวมันสิปลิวไปใส่บ้านข้างบ้านพะนะ พูดโอ้โห สวยจ้ะสวยเลิศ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  นี่ก็เห็ดผึ้งเลือดเจ้านี่ผึ้งเลือดเราจ้ะ เตะขึ้นมามือละนิดละหน่อยก็เอาจ้ะพ่อแม่พี่น้องจ้ะ พอได้นอนหลับ แห้งเล่นแห้งพ่อเฮ็ดแห้งนอนแซ่บปะเทนี่ คันบ่พ่อเฮ็ดนี่นอนกระซับกระส่ายคือว่าเนาะ เดี๋ยวสิได้เอาไปอวดน้องอยู่ เดี๋ยวสิลงส่งรูปไปอวดน้องอยู่พ่อแม่พี่น้องจ้ะ ได้หน่อยได้หลายช่วงนี้มันเหมือนเฮ็ดมันกัน เริ่มไหวแล้วจ้ะเนาะมันก็มีเฮ็ดอันนั้นมันก็มีให้พ่อได้เล่มอยู่หั่นแหละแต่ว่ามันก็น้อยน้อยนักน้อยหนาพุ่น น้อยคักน้อยหนาน้อยอีหลีอีหลอกระดอกกระเดี่ย น้อยจนว่าได้เล่มเอาย่างกันห้ากิโลพอดอกหนึง คันห้ากิโลบ่พอดอกหนึงแฮ่งสิคักพ่อแม่พี่น้องเอ้ย พุ่นน่ะเอ้ยขาพุ่นน่ะ จวดสุดยอด ตัดออกหลายบ่ได้เด้มันสิบ่พอแกง <laughs> โอนเอ้ยเฮ็ดตูดปูดอยู่พุ่นน่ะ ตัดออกหลายมันสิบ่พอแกงพ่อแม่พี่น้อง ตัดเอาซ้ำนี่ล่ะมันจังคัก นี่มาดูดอกนี้ พี่ พุ่นน่ะ อือหือ พุ่นน่ะเห็นบ่พุ่นน่ะ เฮ็ดตูดปูดเอ้ย แข็งปังเลยขาเพิ่นน่ะ พี่เอาเบิ่งดอกพี่ของเฮาพี่นี่ เห็นบ่พุ่น เขาไปนี่สิพากลับไปแกงเลยพ่อแม่พี่น้องจ้า สิพาไปแกงเลยเด้อ ดอกนี้เด้อ โอ้ย เสียหมดเลยพ่อแม่พี่น้องเอ้ย เน่า โอ้เน่า เจ้าของปลาชอบกินพ่อแม่พี่น้องเอ้ย โอ้ยพุ่นน่ะ แม่มันนี่ เกือบบ่ได้หยังเลยต้นพ่อแม่พี่น้องได้แต่หมวก <laughs> เกือบบ่ได้หยังสุดท้ายได้แต่หมวกกระสร้างจ้ะพ่อแม่พี่น้อง <laughs> เอาล่ะจ้ะพ่อแม่พี่น้องจ้ะ คลิปนี้จะกสิฝากไปซ้ำนี้นะจ้ะเด้อพ่อแม่พี่น้องจ้ะ กราบขอบพระคุณทุกไลค์ทุกแชร์ทุกการติดตามที่มีให้ Enjoy Lifestyle in Denmark และก็มาดามเห็ดมัสลูมด้วยจ้ะเด้อพ่อแม่พี่น้องกราบลาไปด้วยเห็ดสวยๆงามๆจ้ะพ่อแม่พี่น้องดอกใหญ่ๆเหลือแต่หมวกกระสร้างเนาะจ้ะเนาะไปไปเดี๋ยวจอยสิให้เบิ่งคลิปมันแกงกันต่อจากคลิปนี้เด้อพ่อแม่พี่น้องเด้อให้เบิ่งจักหน่อยจ้ะสดร้อนๆให้เบิ่งเด้อบัดนี้บัดนี้ไปแล้วจ้าบ๊ายบายค่ะสวัสดีค่ะขอให้พ่อแม่พี่น้องมีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรงร่ำรวยเงินทองลืมอวยพรพ่อแม่พี่น้องจบลงไปได้ จะเจ็บจะจนเด้อจ้าเด้อ สุขสุขสู้ๆไปน้ำกันจ้าพ่อแม่พี่น้องจ้าบ๊ายบายค่ะสวัสดีค่ะลมแห้งแห้งพ่อแม่พี่น้องเลย